สวัสดีคร
สวัสดีค่ะวันนี้พบกับรายการซีสตองและอยู่กับพวกเราสองคนปุ๊กกี้ค่ะ
ั บ ข้าวโอ๊ตครับ
วันนี้นะคะจะพาทุกคนมาพูดคุยกันในเรื่องบุหรี่ไฟฟ้าให้ทุกคนได้รู้จักกันค่ะว่าบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยคืออะไรแล้วมีโทษยังไงบ้างนะคะ วัยรุ่นในยุคนี้เนี่ยสูบกันเยอะเลยทีเดียวค่ะ ไม่ทราบว่าข้าวโอ๊ตเนี่ยรู้จักไหมคะ
ก็พอรู้จักอยู่บ้างนะครับ ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมวัยรุ่นเนี่ยถึงชอบสูบกันนักนะครับ ไม่รู้ว่ามันจะมีข้อดีข้อเสียหรือจะมีอันตรายอะไรหรือเปล่าครับกี้
อานั่นน่ะสิค่ะเราไม่รู้เลยนะคะว่าบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยมีผลกระทบต่อร่างกายแล้วก็อันตรายยังไงบ้างอยากรู้แล้วเนี่ยเดี๋ยวเรานะคะพาทุกคนไปรับชมหนังสั้นกันเลยดีกว่าค่ะไปกันเลย
ไปดูกันเลยครับ
C Strong Movie ภูมิใจนำเสนอ Electric Cigarettes นี่คือเรื่องราวของตัวผมเอง ที่ทุกคนกำลังเห็น กับสิ่งที่ผมอยากจะบอกต่อไปนี้ ว่าผมนั้นได้เลือกแล้ว และการตัดสินใจของผมนั้น ที่จะมายืนอยู่จุดนี้ กับสิ่งที่เรียกว่าบุหรี่ไฟฟ้า หลายคนถามว่าผมมายืนอยู่จุดนี้ได้อย่างไรเหรอ ผมจะเล่าย้อนไปตอนแรกแล้วกัน ตอนนั้นในชีวิตวัยใสของผมแทบจะไม่มีอะไรเลยในแต่ละวัน บางครั้งผมก็เดินอยู่ในห้องสมุด เพื่อหาหนังสืออ่านไปวันๆ และบางครั้งความเหงาก็เข้ามาอยู่ในชีวิตเสมอ จะให้ผมทำยังไงได้ล่ะ ผมก็ไม่ได้มีเพื่อนเหมือนคนอื่นเขาด้วยนี่ จนวันหนึ่ง ผมเลยคิดว่า ผมน่ะ อยากมีเพื่อนบ้าง หรือ อยากมีกลุ่มเพื่อนเป็นของตัวเองบ้างก็ยังดี จนกระทั่ง วันนั้นก็มาถึง วันที่ผมจะเข้าไปสู่ด้านมืดในชีวิตของผม สามอาทิตย์ต่อมา
Yo te traigo esta bomba, esta bomba puertorriqueña. Yo te la traigo de Cupey, de Vega Baja y de Santurce, de toda parte de Puerto Rico. Esta bomba yo la
จนตอนนั้นผมก็ไปเจอกลุ่มหนึ่ง กลุ่มที่กำลังสูบอะไรสักอย่างอยู่ มันเป็นเครื่องที่แปลกตามาก ตอนแรกผมก็คิดว่ามันเป็นบุหรี่นะ พอมองดูดีๆแล้ว มันสวยกว่า มันหอมกว่า และที่สำคัญ มันเท่กว่า ตั้งแต่วันนั้น วันที่ผมได้เพื่อนอย่างที่ผมปรารถนา แต่สิ่งที่ผมได้กลับมา มันคือโรคอะไรสักอย่าง และคำถามที่ผมอยากจะถามทุกคนเป็นสิ่งสุดท้ายนั่นคือ สูบบุหรี่ไฟฟ้า แล้วมันเท่จริงเหรอ
เป็นยังไงบ้างครับกี้ได้ดูหนังสั้นเกี่ยวกับเรื่องบุหรี่ไฟฟ้าไปแล้วเนี่ยมีข้อสงสัยหรือข้อคิดเห็นยังไงบ้างครับ
กี้ว่ามันแล้วแต่กลุ่มคนบางคนมากกว่านะคะ บางคนเนี่ยสูบเพื่อที่จะเข้าสังคม แต่บางคนสูบเพื่อที่จะเลิกบุหรี่มวน และยังมีอีกกลุ่มหนึ่งค่ะที่สูบเพื่อความเท่และความสวยนั่นเองค่ะ
ใช่ครับแล้วก็บางคนเนี่ยเขาบอกว่ามีกลิ่นหอมบ้างอะไรประมาณนี้ครับ
งั้นกี้ว่าเดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์กลุ่มวัยรุ่นกันดีกว่าค่ะ ว่ามีความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้และมุมมองที่แตกต่างกันยังไงบ้างค่ะ
ครับไปกันเลยครับ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ตลาดนัดเปิดท้ายในวอคอกันนะคะ เดี๋ยวเราจะไปสัมภาษณ์กลุ่มวัยรุ่นกันว่ารู้จักบุหรี่ไฟฟ้าไหม เดี๋ยวตามกันไปเลยค่ะรู้จักบุหรี่ไฟฟ้าไหมคะ
รู้จักค่ะ
รู้จักครับ
รู้จัก
รู้จัก
คิดว่าบุหรี่ไฟฟ้ากับบุหรี่ม้วนนี่อันไหนอันตรายกว่ากันคะ
คิดว่าน่าจะเป็นบุหรี่มวนครับ
บุหรี่ธรรมดาหรือเปล่า
บุหรี่ธรรมดาได้กับบุหรี่จอน
บุหรี่ไฟฟ้า
คิดว่าบุหรี่ธรรมดาอันตรายกว่า
บุหรี่ไฟฟ้าครับ
คิดว่าบุหรี่ไฟฟ้าอันตรายกว่ากัน
เอ่อบุหรี่ธรรมดามันเกิดการเผาไหม้ควันอะไรแบบนี้
เห็นเขาบอกต่อๆว่าอันตรายกว่าบุหรี่ธรรมดา มันมีสารมากกว่า
รู้สึกว่ากลิ่นเหม็นรบกวนสังคมคนรอบข้างแต่ว่าถ้าเป็นบุหรี่ไฟฟ้ารู้สึกว่ากลิ่นจะซอฟลงมากกว่า
ถ้าเป็นผมไม่เลือกสักตัวเลยครับเพราะมันทำร้ายร่างกายเราข้างในของเรา
เป็นสารเคมีครับ
ผมว่าเท่ากัน
เท่ากัน
เพราะว่ามันมีควัน
โอเคแล้วพี่คิดยังไงกับคนที่สูบในที่สาธารณะคะ
ควรแบบหลีกเลี่ยงในการสูบในที่สาธารณะถ้าจะสูบก็คือที่แบบไม่มีคนเยอะครับ
เออมันอันตรายต่อตัวเขาเองแล้วก็คนรอบข้างด้วย
อันตรายต่อคนรอบข้างพวกเด็ก
คนชราอะไรแบบนี้
คนท้องด้วย
ก็อยากให้เลิกครับแบบเป็นพิษภัยต่อสังคมด้วย
ก็ถ้าเขาสูบในที่แบบมีคนเยอะๆอะไรแบบนี้มันอาจจะส่งผลต่อคนอื่นไม่ดีหน่อยอะไร
ถ้าเป็นแบบสาธารณะตามสวนอะไรแบบนี้พอได้แต่ว่าเหมือนถ้าในอาคารเรียนอะไรแบบนี้จะไม่ค่อยโอเคค่ะ
รู้สึกว่ามันมันสูบได้แต่ว่าควรสูบให้เป็นที่อะค่ะเพราะว่าบางคนเขาก็แบบไม่ได้ชอบหรือว่าอาจจะแพ้ค่ะ
เพราะว่าบุหรี่มวนเนี่ยมันเป็นบุหรี่ที่มีการจุดเผาแล้วทีนี้มันเกิดการเผาที่แบบไม่สมบูรณ์มันทำให้มีผลเสียของด้านคาร์บอนมอนอกไซด์แบบออกมาเยอะแล้วมันเก็บสะสมอยู่ในปอดซึ่งพอระยะเวลานานขึ้นเนี่ยมันมีผลต่อร่างกายมันทำให้ร่างกายเนี่ยสร้างคล้ายๆเป็นอะไรนะสิ่งที่แบบก่อโรคถุงลมโป่งพองอะไรเงี้ยครับผมมันอันตรายส่วนพอดเนี่ยมันคล้ายกันก็จริงกับบุหรี่แต่ว่าการเผาไหม้ของมันเนี่ยสมบูรณ์ซึ่งสิ่งที่ออกมามันก็จะเป็นแค่เหมือนไอน้ำแล้วก็โรคที่เกิดกับพอดเนี่ยปัจจุบันคือยังมีอะไรนะเรียกว่าผลเสียถ้าเทียบกับบุหรี่พอดมันจะมีผลเสียที่น้อยกว่าอาจจะยังไม่ไม่ได้แบบวิจัยพบนะตอนนี้แต่ว่าถ้าเทียบกับบุหรี่แล้วรู้สึกว่าพอดมันจะปลอดภัยกว่า
และนี่นะคะคือคำตอบของทุกคนค่ะ โอ๊ตคิดเห็นยังไงบ้างคะ
โอ๊ตคิดว่าบางคนเนี่ยไม่รู้ว่าตัวเองเนี่ยคิดถูกหรือคิดผิดนะครับที่หันมาสูบบุหรี่ไฟฟ้า หรือบางคนเนี่ยอาจจะยังไม่รู้จริงๆว่าผลเสียของบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยมีอะไรบ้าง แต่วันนี้นะครับเรามีคำตอบจากผู้เชี่ยวชาญด้านบุหรี่ไฟฟ้านะครับมาให้ความรู้คำแนะนำเกี่ยวกับบุหรี่ไฟฟ้าครับ
ดีเลยค่ะ ทุกคนนะคะจะได้รู้จริงๆค่ะว่าการใช้บุหรี่ไฟฟ้ามีผลยังไงบ้าง ไปฟังกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ นางสาวประภาพร สศิธร ตำแหน่งเจ้าพนักงานสาธารณสุขชำนาญงาน ผู้รับผิดชอบงานควบคุมผลิตภัณฑ์ยาสูบและเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ของสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสงขลาค่ะ ค่ะสำหรับข้อเสียหรือว่าผลกระทบของบุหรี่ไฟฟ้านะคะ ก่อนอื่นเราต้องเข้าใจก่อนว่าในบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยมันมีส่วนผสมส่วนประกอบอะไรอยู่บ้างนะคะ ในเรื่องของน้ำยาที่เราใช้สูบบุหรี่ไฟฟ้าเข้าไปนะคะ ส่วนประกอบหลักๆก็จะเป็นเรื่องของนิโคตินนะคะ ที่จะทำให้เราเนี่ยเกิดโรคหรือว่าเกิดการเสพติดของยาได้นะคะ เพราะว่านิโคตินเนี่ยเป็นสารเสพติดชนิดหนึ่งนะคะ แล้วก็มีผลในเรื่องของทำผลกับประสาทส่วนกลางนะคะทำให้โอกาสที่เราจะเป็นในเรื่องของโรคความดันมีความเสี่ยงเรื่องของโรคความดันโลหิตสูง หรือโรคทางระบบทางเดินหายใจ หรือว่าความเสี่ยงต่อโรคเบาหวานมีเพิ่มขึ้น แล้วก็ที่สำคัญเลยนะคะ ก็คือความเสี่ยงสูงในเรื่องของการเกิดโรคมะเร็งปอด ส่วนสารอื่นๆที่อยู่ในบุหรี่ไฟฟ้านะคะ ไม่ว่าจะเป็นสารที่เกี่ยวกับบุหรี่ไฟฟ้าที่เติมเข้าไปนะคะ โอกาสที่สารพวกนี้จะเกิดเป็นโรคของโรคมะเร็ง หรือว่าโรคอื่นๆที่ตามมาก็มีค่ะ ค่ะสำหรับผู้ที่ต้องการจะเลิกสูบบุหรี่ไฟฟ้าด้วยตัวเองนะคะ ก็มีวิธีง่ายๆนะคะ เป็นหลักการสี่รอนะคะ ข้อแรกก็คือเลือกวันนะคะ ลั่นวาจา ลาอุปกรณ์ แล้วก็คิดก่อนลงมือนะคะ การเลือกวันเนี่ยก็คือเป็นการที่ตั้งเป้าหมายให้กับตัวเองชัดเจนนะคะ ว่าเราจะดีเดย์วันไหนว่าเราจะเลิกสูบบุหรี่นะคะ ส่วนการลั่นวาจาก็คือการบอกกล่าวกับคนข้างๆนะคะ พ่อแม่เพื่อนแฟนครอบครัวบอกเลยนะคะ ว่าเราตั้งใจแน่วแน่แล้วว่าเราเนี่ยต้องการที่จะเลิกสูบบุหรี่ไฟฟ้านะคะ เพื่อให้คนรอบข้างเนี่ยเป็นกำลังใจแล้วก็ช่วยเป็นแรงเสริมอีกแรงหนึ่งนะคะ ให้สำหรับเราอยากจะเลิกสูบบุหรี่ไฟฟ้านะคะ ส่วนเรื่องของการลาอุปกรณ์ก็คือการที่ทิ้งห่างจากอุปกรณ์ทั้งหมดนะคะ ไม่เก็บอุปกรณ์การสูบบุหรี่ไว้ใกล้ตัว เพื่อเป็นการกระตุ้นให้เราอยากจะกลับไปเสพนะคะ แล้วก็คิดก่อนลงมือก็คือคนที่สูบบุหรี่อะค่ะ ก็คือจะต้องมีอาการติดสารนิโคตินใช่ไหมคะ ในช่วง สองถึงสาม วันแรกเนี่ยจะมีอาการอยากนิโคติน เพราะฉะนั้นในช่วง สองถึงสาม วันแรกถ้าเราทำความเข้าใจเรื่องนี้เราจะผ่านช่วงเวลานี้ไปได้ แล้วก็จะมีวิธีการช่วยนะคะสำหรับผู้ที่มีอาการของการติดสารนิโคติน ก็คือพยายามต้องดื่มน้ำมากๆค่ะ อย่างน้อย สอง ลิตร หรือว่าหาผลไม้ที่มีรสเปรี้ยว หรือไม่ว่าจะเป็นลูกอม หรือว่าหมากฝรั่ง ตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่ช่วยลดอาการอยากบุหรี่ได้นะคะ แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดนะคะก็คือการตั้งใจแน่วแน่ที่เราจะเลิกบุหรี่ แต่สำหรับบุคคลที่ต้องการตัวช่วยนะคะเราก็มีสายด่วนนะคะ ที่ต้องการเลิกสูบบุหรี่ก็คือ ห หนึ่งหกศูนย์ศูนย์ นะคะ สามารถโทรได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แล้วก็ไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ หรือติดต่อไปทางเว็บไซต์ของมูลนิธิรณรงค์ผู้ไม่สูบบุหรี่ค่ะ ค่ะ ก่อนอื่นต้องทราบก่อนนะคะว่าละอองควันของบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยจะเป็นอนูที่เล็กมากนะคะ สามารถซึมแทรกซึมสำหรับผู้ที่สูบเองนะคะ เหมือนกันสามารถแทรกซึมออกนอกจากเซลล์ของปอดเข้าไปสู่กระแสเลือดเราได้นะคะ ซึ่งมันเป็นขนาดอนุภาคที่เล็กมากนะคะ ส่วนผู้ที่อยู่รอบข้างนะคะ ก็เช่นเดียวกันนะคะ ในเมื่อขนาดอนุพันธ์มันเล็กเนี่ยโอกาสที่จะสูดดมหายใจเข้าไปก็มีค่อนข้างเยอะกว่าบุหรี่มวนนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งถ้าจะสังเกตง่ายๆก็คือคนที่สูบบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยจะเห็นได้ว่ามีละอองควันออกมามากกว่าคนที่เป็นสูบบุหรี่มวนธรรมดานะคะ เพราะฉะนั้นคนที่อยู่รอบข้างเนี่ยมีโอกาสที่จะเกิดอาการของระคายเคืองทางเดินหายใจได้ เพราะว่าสารพวกนี้ค่ะจะสูดดมเข้าไปแล้วก็ซึมเข้าไปมากกว่าคนที่สูบบุหรี่มวน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ เป็นความรู้ใหม่เรื่องของบุหรี่มือสามที่เกิดจากการสูบบุหรี่ไฟฟ้านะคะ เนื่องจากอนุภาคที่มันเล็กแล้วก็เกล็ดละอองที่มาจากน้ำยาเนี่ยสามารถไปอยู่ที่พื้นหรือว่าจะเป็นผนังห้องครัวจะเป็นผนังห้องนอนหรือว่าผ้าม่านที่อยู่ในห้องเราอะค่ะ ก็คือจะตกค้างอยู่ตรงนั้นได้ เพราะฉะนั้นถ้าบ้านมีเด็กเล็ก หรือว่ามีคนที่มีอาการภูมิแพ้ไปสัมผัสพวกสารพวกนี้โอกาสที่จะทำให้เกิดอาการของระบบทางเดินหายใจจะมีได้ค่ะ ค่ะสำหรับเรื่องบุหรี่ไฟฟ้านะคะ ตอนนี้ก็เป็นจะว่าเรื่องใหม่ก็ไม่ใหม่นะคะ เพราะ สิบ ปีแล้วนะคะ ที่นำนำเข้าบุหรี่ไฟฟ้าเข้ามาในประเทศไทยนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือช่วงระยะเวลาที่ผ่านมานะคะ สถานการณ์การสูบบุหรี่ไฟฟ้าของเราเนี่ยมีเพิ่มขึ้นนะคะ จากข้อมูลเนี่ยเก็บจากปี ห้าแปด ถึงปี หกสี่ เนี่ยเราพบว่านักสูบหน้าใหม่ในเรื่องของการสูบบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยมีเพิ่มขึ้นจาก สามเปอร์เซ็นต์ เป็น แปดเปอร์เซ็นต์ นะคะ ซึ่งกลุ่มของผู้เสพบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยจะอยู่ในเด็กกลุ่มอายุ สิบห้าถึงสิบเก้า ปี เพราะฉะนั้นก็จะอยู่ในช่วงเด็กตั้งแต่ช่วงมัธยมจนถึงเข้าเรียนมหาลัยนะคะ ซึ่งเป็นกลุ่มที่เป็นการง่ายต่อการซื้อบุหรี่ไฟฟ้ามาบริโภคนะคะ แต่ว่าอยากจะเรียนไว้นิดนึงนะคะว่าเรื่องบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยเป็นเรื่องผิดกฎหมายนะคะ ตั้งแต่มีไว้ครอบครอง มีไว้จำหน่าย หรือว่าแม้กระทั่งผู้ที่มีไว้เสพเองนะคะ ตัวนี้จะผิดกฎหมายหมดเลย แล้วก็ในเรื่องของด้านสาธารณสุขก็ผิดกฎหมาย ถ้าเกิดว่าไปเจอสูบบุหรี่ในที่สาธารณะนะคะ ก็จะมีการจับปรับนะคะ เพราะฉะนั้นก็คือเป็นข้อที่อาจจะฝากไว้นะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งตอนนี้เราพบอาการป่วยจากเรื่องของบุหรี่ไฟฟ้าเพิ่มขึ้น แล้วก็พบในกลุ่มที่มีอายุน้อยลงนะคะ แล้วก็โดยเฉพาะคนที่มีอาการเป็นโควิดมาก่อนเนี่ยโอกาสที่จะมีเรื่องของความรุนแรงทางระบบทางเดินหายใจก็จะมีมากขึ้น น่าจะเป็นข้อฝากสำหรับเด็กรุ่นใหม่นะคะ เพราะว่าบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยผลิตขึ้นมาเพื่อให้คนรุ่นใหม่ได้สูบจริงๆ ด้วยรสชาติด้วยรูปลักษณ์ที่มันสวยงาม แต่มันก็แฝงด้วยอันตราย เพราะมันก็คือนิโคตินที่เป็นสารเสพติดเหมือนยาเสพติดทั่วไปค่ะ
และนี่นะครับคือบทสรุปของบุหรี่ไฟฟ้าในวันนี้ครับ
ค่ะก็ขอขอบคุณผู้เชี่ยวชาญด้วยนะคะที่ให้คำแนะนำและให้ความรู้กับพวกเราในวันนี้ค่ะ
ครับเห็นไหมครับว่าบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยมีข้อเสียอะไรบ้าง มันอาจจะมีดีตรงที่กลิ่นหอมแค่นั้นนะครับ แต่ทางที่ดีเราไม่ควรไปยุ่งกับมันดีกว่าครับ
ใช่แล้วค่ะก็อยากจะให้เด็กๆวัยรุ่นทุกคนนะคะหันมารักตัวเองค่ะแล้วก็ดูแลตัวเองเพื่อที่จะให้สุขภาพของเรานั้นแข็งแรงค่ะ
ครับและใน อี พี หน้านะครับจะมีประเด็นหัวข้ออะไรที่น่าสนใจ ฝากติดตามฝากรับชมด้วยนะครับสำหรับวันนี้เราสองคนขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ซ้ายไง
ขวา